ช่วยกันดูหน่อยนะคะ ว่ามันคือหมูหรือว่าหมา อ่ะดูนะ แยกออกไหมหมูหรือหมาไป
ทำไมอ่ะ
คุณผู้ชมดูดิ
มันดุเหรอ
อ่ะดูก่อนนะอ่ะนะ
เออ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 
ใครจะออกใครจะเข้า
เออเออเออ
ขวางมันอยู่อย่างนี้เลย ขวางประตูเลย
เออ
ดูสิเขาบอกนี่มันหมูหรือมันหมาเนี่ยมันนอนเฝ้าบ้านเนี่ย
โอ้ยเฝ้าบ้านเฝ้าประตู
ในโลกออนไลน์ใครเห็นบ้างอ่ะเนี่ยเขาแชร์กันใน Facebook และ TikTok นะคะ
ดูสินะ ดูสินะเจ้าของบ้านนั้นน่ะสภาพ
คนที่แชร์เนี่ยนะคะเป็นเจ้าคนบ้านหลังสุดท้ายเขาโพสต์คลิปนี้มาเขาใช้ชื่อเฟซนี้นะแล้วก็โพสต์ความน่ารักเขาบอกไอ้ตัวนี้มันชื่อส้มเช้งมันคือหมู
โอ้ เออ ชื่อน่ารัก <laughs> ตกลงหมูใช่ไหม
อายุ หมูแต่พฤติกรรมเหมือนหมาอายุ4 เดือนแล้วค่ะ
ครับ
ที่บ้านเขาครอบครัวเขาเลี้ยงกันเอาไว้อะแต่มันเป็นหมูที่ทำตัวเหมือนหมาเพราะมันชอบนอนเฝ้าประตูเฝ้าเวลาที่เจ้าของบ้านเขาไม่อยู่มันก็นอนอยู่แบบเนี้ย เอาสิ ดูดิเนี่ยนักข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปนะคะบ้านหลังนี้อยู่ที่สตึกบุรีรัมย์ค่ะไปพบกับคุณตาคนึงอายุ80 ปีและก็คุณป้ายุภารัตน์ เป็นคนที่เลี้ยงส้มเช้งเนี่ยแหละค่ะนี่ป้ายุภารัตน์แกก็พาไปดูส้มเช้งแกบอกนี่มันก็นอนอยู่แบบเนี้ยค่ะ
ดูสบายใจมากเลยนะ
คือปกติแล้วป้าแกเลี้ยงหมาไว้คอยเฝ้าบ้านไงแล้วก็จะมีอาชีพก็คือว่าผสมพันธุ์หมูขายลูก
ครับ อ๋อ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยหมูแม่พันธุ์คลอดออกมา13 ตัวหนึ่งในนั้นก็คือไอ้เจ้าตัวนี้
ครับ
ส้มเช้งแต่ส้มเช้งอ่ะมันเดินไม่ได้เพราะแม่มันเหยียบเท้าอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เนี่ยเหยียบไปที่บริเวณขาหน้าค่ะตั้งแต่ตอนคลอดเลยหลังจากนั้นอู้น้องน่าสงสารน้องเดินไม่ได้เลย
อ๋อเหรอ อ๋อนี่ไง โอ้ อ๋ออ๋อ
เนี่ยแล้วตัวป้าเองอ่ะกับผัวก็เลยแยกมันออกมาจากเล้าค่ะแล้วก็มาเลี้ยงไว้ที่บ้านกับหมา
ครับ ครับ
หลังจากนั้นมันก็เป็นความรักความผูกพันน่ะ
และการเลียนแบบพฤติกรรมหมา
ใช่เหมือนเลียนแบบพฤติกรรมหมาไปเลยมันก็นอนเฝ้าบ้านแบบเนี้ย
เออ
ไม่รู้เหมือนกันว่าฉันเลี้ยงลูกหมูหรือลูกหมาเนี่ย
มันเห่าไหม
ไม่เห่า หรือว่ามันเห่าภาษามันเป็นอูดอูดก็ไม่รู้อ่ะ
เออ
แล้วป้าแกบอกนะเวลาที่ไม่มีใครอยู่บ้านนะนี่มันนอนอยู่ตรงนี้เลยจ้ะที่ประจำจ้ะเฝ้าประตูเลยค่ะเวลามีคนแปลกหน้าเข้ามาเนี่ยนะมันก็อูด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 ก็สันนิษฐานว่าไอเสียงอย่างว่าเนี่ยมันคงเลียนเสียงหมา
คิดว่าเห่าอยู่
ฟังดูค่ะ
คือนอนเฝ้าหน้าห้องมัน แบบเจ้าของนอนข้างใน มันจะนอนปิดห้องไม่ให้คนอื่นเข้ามา ไม่ให้คนข้างนอกเข้ามา
เป็นหมูแท้ๆแต่ทำตัวเหมือนหมา
ไม่ให้คนเข้าใกล้น่ะ ไม่ให้คนอื่นเข้ามาเปิดประตูหรืออะไรยังไง
พอเจ้าของเข้าไปในห้องปุ๊บมันปิดเลย
แบบนี้ แมนเขาเฝ้า เวลาจะเปิดประตูบางทีพ่อก็ไปทำแรงๆแม่ก็เลยพ่ออย่าไปทำมันแรงแม่ก็เลยออกมาเตาะขาหน้าเขาส้มเช้งแม่จะออกไปอย่างนี้เขาก็หลบออกให้เราออกมา
เออมัน
น่ารักไหม
รู้เรื่องรู้ความอยู่นะ
รู้เรื่องอุ้ยดูน้องพยายามอ่ะ
ขาเขาเจ็บนะ
น้องพยายามโอ
คือขาเขาคดแล้วน้ำหนักตัวเขาเยอะมันก็เดินไม่ถนัด
้ ก็คือเป็นหมูพิการไปเลยอ่ะ
ครับผม
ถ้าเป็นคนก็ต้องขึ้นทะเบียนอ่ะแล้วก็ได้เงินอ่ะนะได้เงินช่วยเหลือนะคะอ่ะ
อืม <laughs> ใช่ใช่
เนี่ยค่ะเจ้าของส้มเช้งบอกเลยนะคะ ไม่มีกี่วันก่อนเนี่ยลูกชายก็เคยโพสต์ขายส้มเช้งนะ
อ๋อเหรอ
จะขายเจ้าส้มเช้งไปอ่ะคือเขาจำเป็นต้องใช้ตังค์แต่เหมือนกับว่าส้มเช้งมันรับรู้ได้วันนั้นน้ำท่าไม่กินเลย
อืม อืมอืม อืม
เอาอาหารไปให้มันกินมันก็ไม่กินอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมานั่งคุยกันป้าลุงแล้วก็ลูกชายไม่ขายมันแล้วสงสารมัน
อืม โอ้สงสารมัน
โอ้แต่ทีนี้ก็อดเป็นห่วงไม่ได้ไงบอกถ้าเกิดต่อไปในอนาคตอะไม่มีตังค์จริงๆอะ
อืม
ส้มเช้งเอ้ย
อืม
ไม่รู้จะ ยังไงต่อกันดีอ่ะก็ไม่อยากจะคิดเหมือนกันนะคะคือเอาจริงๆเขาอยากเลี้ยงต่อเพราะมันแสนรู้
โอ้ เออไม่แต่ว่าสุดท้ายแล้วขายไม่ลงลองดูการดูแลสิเนี่ย
โอ้ยเขาก็รักอ่ะ
ทั้งสองท่านเลย เออสุดท้ายก็รักก็ผูกพันนั่นแหละ
เออ ใช
เอ็นดูมันครับเกิดมาก็พิการอยู่แล้วไหนๆก็ทำหน้าที่หมาได้ดีขนาดนี้เอ้ยหมูให้ได้ดีขนาดนี้
่ อืม เออ
ขาดแต่เห่าเท่านั้นแหละ
<laughs> เออ
เออ
ก็เห่าเหมือนหมาแต่เป็นเสียงอุดอูดไง
<laughs>
นี่ไงเขาบอกหมูเห่าอุดอูด
เออหมูเห่าอุดอุด
เออ
เออ
ก็แปลกดีนะคะเพิ่งเคยเจอ
ใช่
เอาสักตัวไหมตะ
เออน่ารักนะ <laughs> เออหรือวันไหนเลี้ยงไม่ไหวติดต่อตาได้นะ
เออมา เออติดต่อคุณตะเลยนะคะ
<laughs> มันน่ารักนะ
น่ารักดูสิ
เออ
เนี่ยช่วยชีวิตมันเนาะ
เออ
แล้วก็กินซะเยอะเลยนี่4 เดือนตัวเบอเริ่มเทิ่มเลย
เอาถ้ามีของแรนะตัว secret นะหนึ่งเดียวในประเทศนะ
<laughs> เออ เออ
เออ